สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตอนนี้เขากำลังสิ ไปออกกำลังกายนี่เลยเนาะ
6 โมงกว่าๆ 4 ทุ่มหนึ่งแล้ว
เออกำลังสิไปออกกำลังกาย เดี๋ยวแม่ติ๋มสิเป็นคนจับกล้อง
โอ้กำลังกายออกจากคอก
เออเปลี่ยนตากันเปลี่ยนตากันเอาไปกันเลยนะคะ
เปลี่ยนตากัน ไป
ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ
แล้ว ออกทางนี้บ่
แมนแมนแมน อย่าเรียนเร็วหลาย พี่น้อง เราออกกำลังกาย <laughs> ยุกีมาจับกล้องให้แม่ก็ได้มะ
มักตาแลนบ่
เออ กล้องไปเลย โอ้คือเป็นก้าวแท้ ออกกำลังกายพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง แล่นอะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะอยู่สองคน
เป็นก้าวเลยเด้เพิ่น การมืออาชีพเด้เพิ่น
ไปนะคะ สาวจ็อกกิ้งค่ะ
มันมืดไหมอ่ะ
มืดค่ะ
มืดเหรอ
แต่ว่าก็เห็น
ก็เห็นอยู่ใช่ไหม แค่เรากำลังกายพี่น้อง ย่างเอาย่างเอาเลย ย่างเอาเลย นี่แม่นี่แม่ ย่างแล้วเร็วเนี่ย ไม่ทันคน ไม่ทันคน ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ไปฉันจะเป็นคนจับเอง ก็จับผ่านไปเลยค่ะ อย่าไปอีกไปอีกไปอีก พี่น้อง อันนี้รอบตึกเด้อพี่น้องเด้อ กำลังออกกำลังกายโอ้จอยบัดนี้ละเอื้อยข่อย เบ้ยพุ่น มึงอยู่กี่บังเกิบมันบ่มีใส่มันใส่
แล่นไม่ได้เกิดขึ้นเลย
<laughs> แม่ติ๋มยางเอายางเร็วเอา เจ้าสิได้จักรอบจ้ะว่า
ไปแล่นไปเลยนะ
ฮะ
บ่ได้จักหารอบอยู่วะ
เออ
แล่นไปแล่นมาพ่อผู้เบาอยู่บ่
เออโอ้ยเนาะ
บ่ทางไหนทางนี้บ่
อ้อมตึกนี่แหละ
ไปทางนั้นบ่
แม่นอ้อมไปทางนั้นล่ะ อ้อมไปเลยนะคะ เอาย่างอันเลียนนะแม่ล่ะอันนี้ก็ได้
เออได้
คุณเห็นว่าเขาเจ้าเลียนอยู่หุ่นทวนๆอยู่หุ่น
เอาเด้เอาเด้ ตามไปเนี่ย
ไปกันเลยนะคะ สิได้ยักรอบ พระใดได้พอรอบเด้อ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
มาทั้งนั้นก็รอบนึง
รอบนึงพอดีติ เฮ้ยปวดแล้วปวดแล้ว เห็นแต่ละหนังไวๆ เรียนคือกันหรอวะ เออ อันผู้จับกล้องกับบ่เป็นเก่าไอ้พี่น้อง อ้อยอินอยู่แล้วผู้จับกล้องก็ได้
จับกล้องมันสิเป็นหอบ
เออ แต่มันยาง
ทำมา หมดเลย
เห็นอยู่ มาพี่น้องมาออกกำลังกายนำกัน ยามมื้อแลง
กำลังกายแล้วก็ไปซ้อมเต้น
เออ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่กดติดตาม อันแม่ติ๋มเนาะ ในช่องติ๋มกุสุมาลำเพิ่น Official ว่า แม่ติ๋มสิ อัพคลิปอีหยังลงพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ย่างออกก็เหงื่อออกเด้อพี่น้อง กันแม่นบ้านเฮากะ อยู่คุณก็หนาวแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาผักอีตูแล้วงามเด้อตัวนี้เอ้ย ป้าดตัว บรพาผักอีตูโอ้ย มาเขือ ผักกาด ผักกาดเต็มเลยพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นปลูกไว้ ผักกาดยอก็มี ของสวน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ยังจับไปแล้ว
จอยบันนี้ล่ะเบ้ยพุ่นน่ะใจเอาคัก พี่น้องได้ยินเสียงทหารบ่ทันได้เศร้าฝึกอยู่
บอกว่าหาแน่
เบ้ย
มาปีนหัวแม่
บอกผู้บ่าวฐานแน่พะนะ <laughs> เอาจับกล้องให้แม่ ได้หาหน้าที่ละ ในบรรยากาศ ในการเรียนเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าสิได้จักรอบบ่แล้วไปแล้ว
ไปแต่เด้อพี่น้อง
ไปแล้วนะคะ
เอาเร็วขึ้นอย่างนี้เด้
โอ้ ได้รอบนึงตีใหญ่ เออ อีกสองรอบ สองรอบพี่น้อง ซ้ายขวาซ้าย ยุกีมันแล่นมาได้มันเป็นโรคหอบ มาแม่ติ๋มสิพาแล่นออกกำลังกายนำกัน
ไปแล่น
โอ้ใจเอาเถอะเอ้ย ใจเอาครับพี่น้อง
เบ้ย นำไปไกลแล้ว
ไปไกล ย่างเร็วๆให้มันทันแล้ว
ไป สปีด <chuckles>
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ได้อยู่พู้นล่ะพี่น้อง
บอกไปนำได้ไหมล่ะ มื้อแลงอย่าลืมอัน เบิ่งอันเด้อ แม่ติ๋มกับอันแม่สามกับน้องยูกิสิไลฟ์สดอยู่มื้อแลงพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ อันเสียเวลาก็มาเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจของเรา
หน้าแล่นเลย <chuckles>
คุณ พระเจ้า มืออาชีพเนาะ
มืออาชีพ
เราเป็นมืออาชีพเนาะ เรามือสมัครเล่น
อืม โอเคครับ แม่สำไปแล้ว <chuckles>
ไปเซ็นสีไทยเธอวัน เดี๋ยวจะนาทีละ ได้7 นาที แล้วคือเร็วถึงเลยเห็นไหม มาเร็ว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  เร็วเร็วพี่น้องเลย คุณเอ้ยเห็นตา ขาขี้มิมขี้มิมไป คุณรุ่นคุณรุ่นไปพี่น้อง คุณ ใจเอาคัก มื้อแลงอย่าลืมเลยอย่าพลาดเด้อเฮา เว้ากันม่วนม่วนเฮฮาปาร์ตี้กันคือเก่าล่ะมื้อแลง แม่ติ๋มแล้วก็ เอื้อยซ้ำแล้วก็น้องยุกิ พร้อมที่สิไลฟ์สดบ่ยุกิ พร้อมไหมคะ
พร้อมพร้อมจ้า
เออ เฮาย่าง อ้อมตึกอันนี้รอบที่สอง จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้งพี่น้องสองรอบนี้มันบ่
สองรอบ
โอ้ใจเอาใช่ว่าเอื้อยคนไหม พี่น้องแล้วใจเอาใจเอาแล้วอยากจอย มื้อแลงนางว่านางสิบ่กินข้าวแลงสิเนี่ยว่า วันนี้ส่วนแต่เอื้อยกินข้าวไร อัน ออกกำลังกายแล้วก็กินข้าวมันก็สิได้ผลหยังมื้อแลงเราสิกินบ่แต่มึง สิลอง ทำท่าส่วนเรากินข้าวเราสิกินบ่ นี่นะพี่น้องได้ยินเสียงทหารบ่ อยู่หัวนี่ ล้อมนำจับไปอย่างดี เบ้ยเมื่อยบ่เอ้ย
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
สองแล้วอีกสองรอบสุดท้ายพี่น้อง สู้สู้เฮิบเฮิบเฮิบ มึงสิแล่นไปเบิ่งหน้าเรา คือเก่งแท้วะ
มาพี่น้องมื้อแลงข่อยสิหัดลำซอยให้ฟัง
โอ้ซอยหมุนบ่
ซอยมนอยู่
ติใส่เลือดนำบ่
ใส่เลย <laughs> งั้นข่อยได้ลำข่อยก็ลำม่วนอยู่เด้อพี่น้องลำเพิ่นนะ
<laughs> เออ เพชรสันศาสตร์น่ะ ติ
<laughs> ฮะ
จะอยู่คณะใดเพชรสันศาสตร์ติ เราอยู่หมอลำคณะเพชรสันศาสตร์
สมัยตะกี้ลำเพิ่นเนาะ
เออ
ลำเพิ่น
ใจเอาครับ มึงยูกิ จำมาให้มันยางมาเล่นมือถืออะไรพี่น้อง
เออ
โอ้ยางบานแถวะ
เดี๋ยววัน
ว่ายางคือกับ
ทำไมเมื่อกี้เสียงพวกเราแตกมาหึงอยู่นี่
โอ้
แม่พาแลนไปเลย
เสียงพวกเราเหิมเหิมอยู่ไหน
เออเออเออ
เอื้อนใช่ไหม
อยากสิบ่ตื่นเบิดห้องแม่
รอบสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วพี่น้องสุดท้ายแล้ว
ผู้บ่าวย่านเฮาวนไปทางนั้น
ไปแล้วย่านเจ้าหั่นล่ะ
ย่าน <laughs> ย่านเฮาไปทางนั้นล่ะผู้บ่าว
ย่านเจ้าหั่นล่ะ
สั่งทำ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อบอกว่าติดช่อง แม่ติ๋มแล้วว่าซั่น อัพคลิปลงไปพ่อแม่พี่น้องก็ให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดี
พี่น้องเจ้าอันเจ้าคันเจ้าสิหัวควนหมู่ให้ข่อยมาแลกน่ะเจ้าเอาโทรศัพท์หนีจากผัวเจ้าเด้อ
เออ
เจ้าผัวเจ้าตื่นเด้
เดี๋ยวสืกสอกผัวเลยว่าติ ง่ายอีกแม่นบ่
ผัวเจ้าตื่นก็คัก
เออ หัวแห้ง
ผัวจนตื่นว่าซั่น ไล่บ่เด้อมันคืนใน4 ทุ่มเนาะ
มื้อนี้สิไล่เด็กอยู่ดอกมื้อนี้ ได้และบ่แม่นไล่เด็กแม่ไล่โดนเติบ มันสิเอาโดนเติบ
ยังผู้บ่าวทหารอยู่นี่นี่เห็นบ่
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คันโดนหลายพี่น้องสิบ่อยากเบิ่งมันโดน
มื้อแลงจัง
มื้อแลงค่อยพ้อกันอยู่ทางไลฟ์สดทาง
พ้อกัน
YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ